ไขความลับฮวงจุ้ยยุคเก้า ยาวนานไปถึง ยี่สิบ ปีกันเลยนะคะ มูยังไงให้ปังต้องฟังทางนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ช่อง Cho.oua บอกต่อจุดขอพรปังๆ คลิปนี้จะมาพูดถึงยุคเก้าตามหลักฮวงจุ้ยนะคะ นับเริ่มกันตั้งแต่ สี่ กุมภาพันธ์ หกเจ็ด ค่ะ กินเวลายาวนานไปอีก ยี่สิบ ปี ปีนี้ก็คือปีมังกรนะคะ ว่ากันว่าเมื่อใดที่เข้าสู่ปีมังกรก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ค่ะ ยุคเก้าจะเป็นยุคที่ธาตุไฟมาแรงสุดนะคะ จะมีพลังมาก มีบทบาทช่วยส่งเสริมธุรกิจที่เกี่ยวกับไฟ เพราะฉะนั้นนะคะ ธุรกิจที่มาแรงก็จะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับพลังงานแสงอาทิตย์ ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ทิศใต้จะถือเป็นทิศที่เป็นพลังงานของยุคเก้านะคะ สีประจำยุคก็คือสีแดงค่ะ ควรเพิ่มแสงสว่างพื้นที่ในบ้านเน้นแสงสว่างที่มาจากธรรมชาตินะคะ ก็คือแสงอาทิตย์ โดยเปิดม่านรับแสงจากทางทิศใต้ค่ะ มีข้อเตือนสำหรับธุรกิจบางธุรกิจนะคะ ก็คือหมดยุคของธุรกิจธาตุดินแล้วค่ะ ทั้งประเภทอุตสาหกรรมหนักแล้วก็การเกษตร โดยจะมีบทบาทน้อยลงนะคะ แล้วธุรกิจเหล่านั้นก็จะถูกแทนที่ด้วยพลังงานธาตุไฟค่ะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากหมอช้างด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการสรุปเกร็ดความรู้ข้อมูลของศาสตร์ทางฮวงจุ้ยนะคะ ทางยุคเก้า เพื่อนๆจะได้เตรียมตัวเตรียมใจรับความปังกันค่ะ ใครเตรียมอะไรกันแล้วบ้าง คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Cho.oua บอกต่อจุดขอพรปังๆด้วยค่ะ จะสรรหาข้อมูลดีๆเคล็ดลับความปังมาฝากกันเรื่อยๆเลยค่ะ